เนี่ย แกงเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง หรือว่าแปลเป็นภาษาบรู แกงหรือว่าตะเกาะเทรียงู พี่น้อง คันว่าแปลเป็นลาวเนาะ อันนี้เว้าบรู เริ่มจากบรู ตะเกาะเทรียงู เจียแอมแอม แปลเป็นลาวไทยก็ กินให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆ หรือว่ากินให้พี่น้องได้ดูอร่อยอร่อย มาพี่น้อง ตักแกงก่อน ตักแกงเห็ดระโงก ภาษาบรูกะ อ่ะแต่ก็ทริงู แปลเป็นภาษาบรูพี่น้อง กำลังอ่ะนี่หรือว่ากำลังตักพี่น้อง อ่ะทริงู กินแซ่บๆให้พี่น้องเบิง แปลเป็นบรูกะ เจียแอมแอมออนซัมออยอะไร หรือว่าพี่น้องอะไร แซมกับไออะไร แดงเลย นี่แหละ นะทำการแสดงได้ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ บ่แม่นเช้าๆไหมเที่ยงว่าบ่ถึกเอ้ย สวัสดียามเที่ยงพี่น้อง ว่าภาษาบรูแปลเป็นภาษาโบกะสวัสดียามเที่ยง ตอนเที่ยงยามเที่ยง แปลเป็นบรู มาเด้อกินข้าว แปลเป็นภาษาบรูกะเด้อเด้อเจดอย เจดอยเจดอยพี่น้อง ชะมอยพี่น้อง
หรือหมดเลยนะเตา
แล้วก็ถึงงูแอมแอมแปลเป็นภาษาอีสานแกงเห็ดระโงกแซ่บๆมาเด้อ แล้วก็ถึงงูจากไหนอ่ะเตอะเตอะ แปลเป็นภาษาอีสานกะ แกงเห็ดระโงกมาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม แซ่บไปเลยพี่น้อง แปลเป็นบรูกะ แอมอะเลอชะมอยเอ้ยพี่น้อง แอมเลอชะมอยเอ้ย แซ่บอายเอ้ย เฮ้ยกินก่อน กินก่อน มามามา อืมมา แซ่บๆพี่น้องมามาแอมแอมภาษาบรูก็ได้แปลเป็นภาษาบรูก็
จัดมายำ
มามา อืม แซ่บดีพี่น้อง แปลเป็นภาษาบรูกะ แอมมาเลย แซ่บอ้ายเอ้ย อืมกัดเลย ฮ้อนๆเนาะ ฮ้อนๆภาษาลาวภาษาผู้ไทย หรือภาษาไทยร้อน ภาษาบลูกะเต้า กะเต้ากะเต้า ไผเขามาเบิ่งแล้ว มักแบบว่า ได้เรียนภาษานำ ก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แปลเป็นบลูกะ มุนอะไรเด้อ เรียนแนวเว้านำหรือว่าเรียนภาษานำ โอ้ย แซ่บแซ่บ แปลเป็นบลูกอะแอมแอม ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้อง แปลเป็นบลูกอะ ทั้งแอมทั้งกระเตา ใครเข้ามาเบื้องช่องนี้จะได้สาระนำพี่น้อง ได้ภาษานำ ภาษาท้องถิ่น ภาษาบรู เด้อ เจาะเด้อจะได้แปลเป็นภาษาอีสานก็ภาษาลาวอีสาน เตอเด้อเจดอย แปลเป็นอีสานก็ มาเด้อกินข้าว มาติดต่อ แซ่บแซ่บ แปลเป็นภาษาบลูกอะแอมแอม กินข้าวเข้าบรรยากาศพี่น้องนะ
แม่งคน
เบื้องกา ว่านกาพี่น้อง ฟังเอาครับเด้อว่านกา ภาษาลาวภาษาผู้ไทย บัดนี้ภาษาบลูตรึกาแปลว่าตรึกา ว่านกาแปลว่าตรึกา นางเป่า เนาะเบิ่งเอา กำลังออกพี่น้อง กำลังออกเนี่ย แปลเป็นภาษาลาวภาษาอีสาน คันแปลเป็นบลูก็ ห้ากะลาพี่น้อง ห้ากะลาห้ากะลาตรึกาห้ากะลาแปลเป็น ภาษาอีสาน ว่าภาษาบลูว่าไปถึก อาจจะว่าผิดว่าถูกเด้อลงแน่พี่น้อง มันก็สับสนทั้งแปลทั้งเว้าเนาะมันก็หลงละคน มันไม่ต้องอธิบายนะเว้าโลดแบบ เว้าขึ้นมาแบบเว้าหยังบัดจิว่า กับบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้อง แปลเป็นภาษาบลูกะ ฟังให้ดีๆเด้อแปลเป็นภาษาบลูเมียตะเรล เมียตะเรล แปลเป็นลาวเป็นไทย ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นเด้อพี่น้อง
อืม ฝนตกนะ เป็นแกงงานเรื่องกำกับ
อย่าทำตก
ฝน ตกพวกช่างตั้งแต่กับบัดนี้มันงานรูปร่างกำกับ
คันฝนตกหัน แปลเป็นบลู เมีย เมียนรุ ว่าง่ายๆเมียนรุ หรือว่าฝนตก ฟังเอาเด้อพี่น้อง ฟังเอาเด้อ แปลเป็นภาษาบลูก็ ตะมึงเอ็ดเดอร์ ใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ช่อง YouTube อยู่จนแก่ยืนยังเซฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ แปลเป็นบลูกะ พระหนึ่งเด้อใช่ไหมเอ่ย เปิดช่องใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ลงให้แล้วเบิ้งบ่เบิ้งก็แล้วแต่เจ้าซ้ำนี่ละแปลเป็นโบกะ อะไรตาอะไรก็แล้วแต่ไม่คือแซงออนเจอคลิป ซ้ำในไอ้